สิบห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาระบบดี การพัฒนาระบบ Recommendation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  System ระบบผู้ช่วยแนะนำหรือ Recommend หรือ Recommendation Recommendation หรือ Recommendation หรือ Recommendation System คือระบบที่ช่วยแนะนำในสิ่งที่เราอาจจะชอบมาให้นะครับ โดยอ้างอิงจากผู้ที่ใช้งานคล้ายคลึงกับเรา และประวัติการใช้งานของเราเป็นพื้นฐาน ในบทนี้นะครับจะเรียนรู้หลักการของ ในบทนี้นะครับจะเรียนรู้หลักการทำงานของ Recommendation System เพื่อเรียนรู้ถึงรูปแบบของโครงสร้างที่ใช้ Machine Learning บริษัทยักษ์ใหญ่เช่น Amazon Netflix LinkedIn LinkedIn และ Pandora ใช้ระบบแนะนำในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ที่ลูกค้าอาจจะชอบ เพื่อให้ลูกค้ามีโอกาสเลือกสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ลูกค้าเลือก เพื่อให้ลูกค้านั้นมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งใหม่ๆ และไม่จำเจ และทำให้บริษัทนั้นมียอดขายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation System นะครับ เมื่อเราเข้า เมื่อเราเข้าใช้งานเว็บของ เมื่อเรา เมื่อเราเข้าใช้งานเว็บของ Shopee เราก็จะเจอสินค้าแนะนำต่างๆ เราก็จะเจอสินค้าแนะนำต่างๆ กรณีที่เราล็อกอินเข้า กรณีที่เราล็อกอินเข้าใช้งาน เราก็จะเห็นได้ว่าการแสดงสินค้าเป็น เราก็จะเห็นการ เราก็จะเห็นการแสดงสินค้าในแบบหนึ่ง แต่ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ แต่ถ้ากรณี แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เราก็จะเห็นหน้าเว็บในรูป เราก็จะเห็นหน้าเว็บในรูปแบบหนึ่ง เราก็จะเห็นหน้าเว็บในอีกรูปแบบหนึ่ง สาเหตุมาจาก สาเหตุมาจากระบบมีการจัดเก็บข้อมูลคุณ สาเหตุมาจากระบบมีการจัดเก็บข้อมูลว่าคุณเคยซื้ออะไร สาเหตุมาจากระบบเคยมีการจัดเก็บข้อมูลว่าคุณเคยซื้ออะไร เคยคลิกดูสินค้าอะไรผ่านทางเว็บไซต์ และระบบ และระบบจะแนะนำ และระบบจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำการจัดเก็บข้อมูล แล้วนำสินค้าที่คุณสนใจมาโชว์ให้เราดู เพื่อเป็นการกระตุ้นว่าเรามีโอกาสที่จะซื้อสินค้าเหล่านั้น Recommendation System เราสามารถเจอได้ เราสามารถเจอ เราสามารถเจอได้จาก เราสามารถเจอได้จาก Amazon Netflix LinkedIn LinkedIn และ Pandora Recommendation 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 ช่วยให้ลูกค้านั้นค้นพบสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ สินค้า วิดีโอ หรือเพลงต่างๆ ให้ผู้ใช้นะ ให้ผู้ใช้งานนั้นได้พบประสบการณ์ และเพิ่มยอดขาย หนึ่ง Amazon หนึ่ง Amazon สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากการ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากระบบการแนะนำที่ใช้ สอง Netflix เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าดูภายภา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าดูภาพยนตร์ใน Netflix มาจากระบบการแนะนำ สาม Spotify ระบบการแนะนำของ Spotify ช่วยให้ผู้ใช้ ช่วยให้เพิ่มผู้ใช้ได้จาก เจ็ดสิบห้า ล้านคน ไปเป็น หนึ่งร้อย ล้านคน สี่ YouTube ระบบแนะนำ ระบบแนะนำช่วยแนะนำลูกค้า ระบบแนะ ระบบแนะนำช่วยแนะนำลูกค้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชมวิดีโอที่แนะนำ ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับ YouTube ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับ YouTube เราจะเห็นได้ว่า YouTube จะมีสิ่งที่เราเคยดูเคยฟังมาก่อน ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับเว็บ Shopee เราก็จะเจอสิ่งที่เราเคยเจอเคยดู เราก็จะเจอสิ่งที่เราเคยดูเคยเจอมาก่อน ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับ ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับ ตัวอย่างการใช้งาน Recommendation กับ Amazon เราจะพบว่าเราเห็นหนังสือต่างๆที่เราเคยดู เคยเข้าไปสั่งซื้อหนังสือนั้น แม้กระทั่งเสื้อผ้า แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่นำมาแสดง จะนำมาเปรียบเทียบกับคน จะนำมาเปรียบ จะนำมาเปรียบเทียบกับคนที่ซื้อเสื้อผ้าตัวนี้ มีการซื้อเสื้อผ้าอีกสาม และมีการซื้อเสื้อผ้าอีกสามตัวต่อมา สรุป สรุปเรื่อง Recommendation สรุป Recommendation สรุป Recommendation นะครับ คือระบบผู้ช่วยแนะนำ หรือ Recommendation หรือ Recommendation System คือระบบที่ช่วยให้ คือระบบที่ช่วยแนะนำสิ่งที่เราชอบมาให้ โดยอ้างจากผู้ใช้งานที่มีประวัติการใช้งานคล้ายคลึงกับเรา และประวัติการใช้งานของเราเป็นพื้นฐาน